พาทุกคนต่อระบบน้ำนะครับ เป็นระบบน้ำท่อ PE นะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่าระบบน้ำท่อ PE เนี่ยต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ อันนี้คือตัวเจาะท่อ PE นะครับ หัวมินิสปริงเกอร์นะครับผมกรรไกรสำหรับตัดท่อ PE นะครับ ข้อต่อต่างๆนะครับ 3 ทางนะครับผมใช้งานได้ครับไม่รั่วนะครับ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่กับ 2 เราเล่าเรื่องนะครับ วันนี้ 2 เราเล่าเรื่องจะมาพาทุกคนต่อระบบน้ำนะครับ ระบบน้ำที่ผมจะพาต่อในวันนี้นะ เป็นระบบน้ำท่อ PE นะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าระบบน้ำท่อ PE เนี่ยต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ผมเตรียมไว้ให้ดูแล้วนะครับ ตรงนี้นะ ท่อ PE ที่เราใช้งานนะครับผม โดยส่วนใหญ่นะเนี่ยเขาจะใช้อยู่ขนาด 16 มิล 20 มิล แล้วก็ 25 มิลนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นขนาด 16 มิลนะครับผมม้วนใหญ่ก็จะเป็นขนาด 25 มิลนะครับที่ผมซื้อมาทั้งหมดนะราคาไม่ถึง 3,000 บาทนะครับพร้อมทั้งปั๊มด้วยนะผมจะมาใช้ร่วมกับปั๊มตัวนี้นะครับเป็นปั๊ม 1100 GPS Plus นะครับผมแต่วันนี้ผมจะมาเล่าถึงระบบการเดินท่อ PE นะครับว่าเราต้องใช้อะไรบ้างนะครับผมก็ทั้งหมดนี้เลยครับที่ผมเตรียมมานะอย่างแรกเลยนะครับที่เราต้องใช้ในระบบท่อ PE นะครับตัวนี้เลยนะครับอันนี้คือตัวเจาะท่อ PE นะครับผมวิธีการเจาะนะครับเราก็นำตัวเนี้ยเจาะเข้าไปที่ท่อ PE ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมเจาะให้ดูเลยนะครับเราก็จะเจาะเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับเจาะแล้วก็ ดึงออกมาอย่างนี้ครับก็จะได้รูขนาด 4 มิลนะครับ แล้วก็ท่อ PE ที่เราเจาะนะมันก็จะมีตัว ก้านตัวนี้นะครับก็ดันขึ้นนี่นะครับตัว PE ก็จะหลุดออกนะครับผมเราเจาะรูแบบนี้นะครับเพื่อที่จะเดินสายต่อมินิสปริงเกอร์นะครับผมอันนี้จะต่อกับมินิสปริงเกอร์นะโดยใช้ท่อเล็กๆตัวนี้นะครับ ต่อไปเลยนะครับผมท่อเล็กๆตัวนี้เราเรียกว่าท่อไมโคร PE นะครับมีทั้งขนาด 4/7 แล้วก็ 5/7 เนี่ยสามารถใช้ได้นะครับอันนี้ผมสั่งมา 100 เมตรนะครับผมท่อก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับขนาด 4/7 แล้วก็ 5/7 เนี่ยใช้ได้นะครับผมก็จะตัดนะครับตัดประมาณ 1 เมตรนะครับแต่ผมไม่รู้นะว่าจริงๆเนี่ยเขาใช้เท่าไหร่นะแต่ผมกะเอาก็คือผมจะใช้ประมาณ 1 เมตรนะครับ เราก็จะต่อเข้ากับตัวนี้ครับผมเป็นตัวต่อท่อไมโครนะครับผมเขาขายเป็นชุดนะ นี่เลยนะครับ ลักษณะของ ข้อต่อไมโครเป็นแบบนี้นะครับ เราก็จะ ต่อเข้าไปกับ PE นะครับผม PE ของเราคือรูที่เราเจาะไว้แล้วนะครับ เราก็จะใช้ตัวเนี้ยต่อเข้าไปอย่างนี้นะครับดันเข้าไปได้เลยนะครับ นี่นะครับดันให้สุดแบบนี้นะครับ น้ำก็จะไม่รั่วนะครับผม อันนี้คือ จุดนี้นะครับแล้วเราก็จะต่อเข้ากับ ท่อ PE ที่เราเตรียมไว้นะครับนี่นะครับต่อเข้าไปตรงนี้นะครับ ต่อให้สุดแบบนี้นะครับ เวลาที่น้ำ ไหลมาเนี่ยก็จะพุ่งออกท่อ PE จุดนี้นะครับ ที่เราเตรียมไว้นะ นี่นะครับ ความยาวก็แล้วแต่เพื่อนๆจะตัดนะครับ ว่าใช้เท่าไหร่ แล้วก็ต่อเข้ากับหัวมินิสปริงเกอร์นะครับ อันนี้หัวมินิสปริงเกอร์เนี่ยผมมีเตรียมไว้หลายแบบมากเลยครับ ผมไม่รู้ว่าจะใช้แบบไหนถึงจะเหมาะนะ ผมก็มือใหม่นะครับ ก็เลยซื้อมาหลายแบบนะ เดี๋ยวเราไปดูหน้างานอีกทีว่า ต่อแล้วจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ให้ดู หัวมินิสปริงเกอร์นะครับ อันนี้เป็นแบบ น่าจะแบบกันแมลงนะครับ เราก็จะต่อเข้าไปแบบนี้ นี่นะครับ ต่อเข้าไปแบบนี้นะครับ ต่อดันเข้าไปให้สุดนะประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆเนี่ยอาจจะมีก้านตรงนี้นะครับ อันนี้ผมคิดว่ามันสิ้นเปลืองนะครับ ผมก็เลยอาจจะใช้ไม้เสียบแล้วก็เอาไปปักตามจุดอย่างนี้ครับ อันนี้คือ ให้ดูวิธีการต่อนะครับ ก็แล้วแต่ว่าจะใช้กี่หัวนะครับ ประมาณนี้นะ มีกี่อย่างแล้ว เจาะรูนะครับ แล้วก็ข้อต่อไมโคร สายไมโคร แล้วก็หัวมินิสปริงเกอร์นะครับผม ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ครับผม เป็นตัวอุดนะ สมมุติว่าเราเจาะรูแล้ว บริเวณที่เราเจาะตรงนี้นะครับ เราไม่ต้องการนะ เราต้องการจุดอื่นนะครับ จุดที่เราไม่ต้องการนะครับ มันก็จะเป็นรูแบบนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเราไม่มีอะไรอุดเนี่ย น้ำก็จะพุ่งออกมานะครับผม เราก็จะมีตัวนี้ครับ ตัวอุดรู แล้วก็แกะมาจากแผงแบบนี้ครับ เขาจะให้มาเป็นแผงแบบนี้ ป้องกันหายนะ แกะมาอย่างนี้ครับ 1 เม็ดนะครับผม แล้วก็อุดเข้าไปในรูตรงนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นการอุด แล้วก็อุดเข้าไปตาม รูที่เราต้องการอุดนะครับ กดเข้าไปนี่ แค่นี้เองครับผม แค่นี้น้ำก็จะไม่รั่วออกมานะครับ นี่เป็นการอุดรูนะครับสำหรับจุดที่เราต้องการอุดไว้ไม่ให้น้ำมันพุ่งออกนะ นี่นะครับ เป็นตัวอุดรูไมโครนะครับผม ประมาณนี้นะครับ อุดไว้ไม่ให้มันรั่วนะครับผม ต่อไปนะครับ ขอเป็นเครื่องมือก่อน ตัวนี้นะครับผม เป็น กรรไกรสำหรับตัดท่อ PE นะครับ ลักษณะกรรไกรจะไม่เหมือนกรรไกรบ้านๆของเรานะครับ อันนี้ กรรไกรบ้านเราก็คือเวลาง้างมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ว่ากรรไกรตัดท่อ PE เนี่ย เวลาง้างนะครับ ก็คือง้างให้สุดก่อนนะครับ ง้างอย่างนี้ นี่นะครับ ไอหัวกรรไกรยังไม่ออกใช่ไหมง้างออกไปอีกครับ ง้างอย่างนี้ครับ นี่นะครับ ง้างจนสุดแบบนี้นะครับ แล้ววิธีการตัดนะครับ ก็เอาท่อ PE เนี่ยใส่เข้ามา แบบนี้นะครับ เดี๋ยวตัดให้ดูนะครับ เวลาเรากดลงเนี่ยก็ต้องตัดไปเรื่อยๆนะครับ นี่เห็นไหมครับ มันก็จะเริ่มคมไปเรื่อยๆ นี่นะครับ แล้วก็ตัดอย่างนี้ครับ ตัดไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ แต่เขาก็ขาดเอง ประมาณนี้นะครับสำหรับการตัดท่อ PE นะครับ ลักษณะกรรไกรเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จะไม่เหมือนกรรไกรทั่วไปนะครับผม เวลาเอาออกเนี่ยก็คือง้างแบบนี้ ง้างให้สุดอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ เขาจะมีตัวเฟืองอยู่ตรงนี้ เวลาใช้งานนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเลื่อนมา ฟืบ ฟืบเห็นไหมครับท่อก็จะเริ่มโดนตัดอย่างนี้ครับ อันนี้ก็ตัดเสร็จแล้วประมาณนี้ครับผมสำหรับกรรไกรตัดท่อ PE นะครับ ตัวนี้สามารถใช้ตัดท่อ PVC ก็ได้นะครับผมโอเคอันนี้คือ เครื่องมือที่ช่วยในการตัดท่อ PE นะครับผมต่อไปนะครับผมเมื่อเราตัดแล้วนะครับก็จะมีเป็นข้อต่อต่างๆนะครับข้อต่อที่ใช้งานนะครับผมเริ่มจากตัวแรกเลยแล้วกันก็จะเป็น3ทางนะครับผมแต่ละทางเนี่ยก็จะมีขนาดบอกนะครับก็คือต้องเลือกใช้ให้ถูกขนาดตามที่เพื่อนๆต้องการนำมาใช้นะสมมติว่าต้องการมาต่อกับท่อ PE 25 มิลนะก็ต้องเลือกที่เป็น25 มิลนะครับมันก็จะมี3ทางที่ผมเลือกมานะเป็น25 2ทางนี้นะครับ25นะ25 2ทางนี้ ออกเป็น16นะครับ25คูณ25คูณ16นะครับผมอันนี้คือ3ทางนะแต่อีกตัวหนึ่งก็คือ25คูณ25แล้วก็25ทั้ง3ทางเลยนะครับเพื่อนๆต้องเลือกให้ดีนะครับว่าจะใช้ต่อกับท่อ PE เนี่ยขนาดเท่าไหร่นะครับต้องเลือกให้พอดีนะโอเคแล้ววิธีการต่อนะครับเราก็ต่อเข้าไปอย่างนี้ได้เลยครับท่อ PE สามารถสวมเข้าไปได้เลยแบบนี้นะครับดันเข้าไปให้สุดนะครับแค่นี้ ก็ถือว่าใช้งานได้ครับไม่รั่วนะครับ พอดีนะครับผมสำหรับแรงดันน้อยๆเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใส่ตัว ล็อกความแน่นนะครับเราก็ต่อเข้าไปแบบนี้ก็ใช้งานได้เลยนะครับเดี๋ยวให้ดูตอนนี้ก่อน อันนี้มันต่างกันยังไง อันนี้ถ้าต่อเข้าไปนะครับอันนี้เป็นท่อเมนผมจะใช้เป็นท่อเมน25นะครับแล้วตัวแยกออกไปก็จะเป็น16มิลก็จะต่อเข้ากับท่อ16มิลตัวนี้นะครับผมโอเคนี่คือข้อต่อ3ทางนะครับเพื่อนๆต้องเลือกให้ดีว่า ต่อกับ PE เนี่ยกี่มิลนะครับต่อไปนะครับเป็นข้อต่องอนะครับผมข้อต่องอลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็น2ทางเนาะ เป็นตั้งฉากนะครับผมก็จะเลือกให้ดีเหมือนกันนะครับว่าต้องการ16มิล20มิลหรือว่า25มิลนะครับวิธีการต่อก็เหมือนกันครับต่อเข้าไปแบบนี้ ต่อเข้าไปตรงๆแบบนี้ครับแล้วอีกด้านหนึ่งก็ต่อด้านนี้เพื่อ เชื่อมต่อแยกเอาไปใช้งานประมาณนี้นะครับอันนี้คือข้อต่องอ25มิลนะครับผมอันนี้คือข้อต่องอนะครับต่อไปจะเป็นข้อต่อ4ทางนะครับผมอันนี้เป็นข้อต่อ4ทางนะก็เหมือนเดิมครับต้องเลือกให้ดีว่าต้องการ ขนาดที่จะไปต่อกับท่อ PE เนี่ย ต้องต่อขนาดเท่าไหร่นะครับอันนี้ผมเลือกมาเป็น25มิลนะครับ4ทาง25มิลนะครับผม ก็จะต่อเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ต่อทั้ง4ทางนะอันนี้ทางที่1ทางที่2ทางที่3ทางที่4นะครับผมอันนี้คือตรงรอยแยก4ทางนะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆจะไปเลือกใช้นะครับว่าจะต่อแบบไหนนะมีอีกแบบหนึ่งที่ผมไม่ได้ซื้อมานะจะเป็นข้อต่อตรงนะครับผมจะให้ดูข้อต่อตรงนะอันนี้เป็น3ทางใช่ไหมครับถ้าเป็นข้อต่อตรงเนี่ยข้างบนตรงนี้จะไม่มีก็จะมีแบบนี้นะครับก็จะมี2ด้านแบบนี้สำหรับ ท่อ PE สั้นนะแล้วเราต้องการต่อท่อ PE ให้ยาวขึ้นนะเราก็จะต่อด้านนี้แล้วก็ต่อด้านนี้นะครับถ้าข้อต่อตรงก็จะมีแค่ ตรงๆแบบนี้นะครับผมก็จะมีตามขนาดของท่อ PE เหมือนกันนะครับโอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับข้อต่อก็จะมี4อย่างนะครับต่อไปจะเป็นวาล์วนะครับผมวาล์วสำหรับปิดเปิดน้ำของท่อ PE นะก็จะมีวาล์ว25 มิลนะครับผมแล้วก็จะมีวาล์ว16 มิลนะครับอันนี้ก็ต้องเลือกให้ดีว่า ใช้ต่อกับท่อ PE แบบไหนนะ16 หรือ 25 นะครับหรือว่า 20 นะครับ ต้องเลือกให้ดีนะครับจะมีขนาดบอกนะครับผมอันนี้คือวาล์วปิดเปิดน้ำนะครับประมาณนี้ครับผมต่อไปก็จะเป็นมินิสปริงเกอร์มินิสปริงเกอร์ นี่นะครับมินิสปริงเกอร์มี หลายแบบนะ อันนี้การใช้งานเดี๋ยว ไปลองใช้งานดูว่าจะเป็นยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวไป ทดลองหน้างานครับตัวมินิสปริงเกอร์นะผมเลือกมา 1 2 3 4 5 แบบนะครับผมจะต่อให้หมดทั้ง 5 แบบแล้วลองดูว่าน้ำที่ได้จากหัวมินิสปริงเกอร์เนี่ยจะพุ่งออกมาแบบไหนนะโอเค คราวนี้หัวใจหลักของ PE นะครับผมระบบน้ำ PE นะครับจะต้องเป็น ท่อ PE นะครับโอเคท่อ PE ของเรานะครับ ก็จะมีที่ผมเลือกมานะผมต้องการท่อเมนที่ใหญ่นะ ปั๊มผมเนี่ยปั๊มแรงดันน้อยนะผมก็เลือกท่อเมนเนี่ยขนาด 25 มิลนะครับสเปคของ 25 มิลที่ผมได้มานะครับนี่นะผมขนาด 25 มิลนะแรงดันสูงสุดสำหรับตัวนี้นะก็จะเป็น นี่นะครับเขาจะมีสีบอกนะถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยจะรับแรงดันได้ที่ 2.5 บาร์นะครับแล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งที่เป็นสีออกส้มๆแดงๆอันนั้นจะรับแรงดันได้ที่ 4 บาร์นะแต่ราคาก็จะสูงกว่านี้นะขนาดที่ได้มานะครับเป็นขนาด 200 เมตรนะครับความยาวนะครับม้วนใหญ่เนี่ยกับท่อขนาด 25 มิลนะครับต่อไป ม้วนเล็กนะครับ อันนี้จะม้วนเล็กลงมาหน่อย จะเป็นขนาด 16 มิลนะครับผม อันนี้จะเป็นแยก สำหรับแต่ละจุดนะเป็นท่อ PE ขนาด 16 มิลนะ รับแรงดันได้สูงสุด 2.5 บาร์นะครับผมขนาดความยาว 200 เมตรนะครับท่อก็จะ เล็กลงกว่า 25 มิลนะม้วนของเขาก็เลยเล็กลงมาตามนะครับโอเคนี่คือระบบน้ำของท่อ PE นะครับก็จะมีอุปกรณ์ตามที่ผมได้ให้ดูไปนะครับสำหรับเพื่อนๆเนี่ยอาจจะมีอุปกรณ์ที่เยอะกว่านี้นะครับผมแต่สำหรับผมเนี่ยเริ่มต้นก็ประมาณนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับมือใหม่นะครับการเดินระบบน้ำด้วยท่อ PE ราคาประหยัดนะครับไม่ถึง 3,000 บาทนะครับสำหรับชุดที่ผมซื้อมาทั้งหมดนี้นะน่าจะตกอยู่ประมาณ 2,500 บาทนะครับผมกับการเดินระบบท่อน้ำ PE นะครับรอติดตามดูนะครับว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะครับผมแต่วันนี้ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้2เราเล่าเรื่องเลยนะครับผมเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับหรือว่าเข้ามาให้คำปรึกษาให้คำชี้แนะผมก็ได้นะครับผมเป็นมือใหม่นะสำหรับการทำท่อ PE นะครับผมโอเควันนี้น่าจะขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ